วันนี้เราจะมารีวิวเกม Assassin's Creed Revelations กันนะครับ ซึ่งเราจะมาฆ่าด้วยเทมป้า เซ็ตเย่ โอ้ไม่ได้พูดอะไร อย่ายิง เนื้อไม่อร่อยหรอก ยิงไป จะยิงไปไหนของมันเนี่ย มา เสร็จ เสร็จกัน โอ้แอสซินคู่ได้เลย เย้ โอ้ ตายคู่ ที่เหลือเตรียมบู๊ได้เลย มาเป็นอัลบั้มชัวร์ กระทืบ เฮ้ยนั่นมัน มือหอกนี่วะ คิวสตีก คิวสตีกโคตรมันเลยเกมนี้ ไปเผา Templar Den ก่อน โอ้ย จะตกทำไมเนี่ย เย้ เกาะมันมากด้วย มีฮุกเบสเกาะได้แบบ non-stop เลยทีเดียว เฮ้อ ได้เวลาเผาแล้ว บึ้ม สวย เย้ บึ้ม เผาได้ยัง เผาสำเร็จแล้ว เย้ สำเร็จแค่ 50% เนื่องจาก ไม่รู้เป็นอะไร อ๋อ ห้ามโดนจับได้ อิสตันบูลแอนด์
Seeing very strange activity in the Animus.
Oh?
The CPU should be fairly idle, but the system monitor is spiking regularly,
กลับมาอยู่ในมิติอะไรเนี่ย
sometimes as high as 85%.
Is it serious?
I'm not sure.
ซีเรียล
Desmond's signs are stable.
ซีเรียลแซม
Well, if there isn't a problem, let's not try to fix anything.
Fair enough. God, I need a drink.
เฮ้อเฮ้อ
16?